ผู้หญิง เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉินหลินว่านเอ๋อก็อุทานว่า นายท่านท่านยังจำสตรีผู้นั้นได้หรือไม่ เย่เฉินขมวดคิ้วนึกถึงการมองอย่างรวดเร็วในตอนนั้น และพูดว่า ฉันรู้สึกว่าชายคนนี้ดูเหมือนเขาอายุสามสิบ และรูปร่างหน้าตาของเขาก็ดูดีทีเดียว ลินวาเนอร์พยักหน้าเบาๆ นั่นควรเป็นลุงดิ้งยวนหนึ่งในสี่เอิร์ลแห่งโพกิงโซไซตี้ เย่เชนถามด้วยความประหลาดใจ คุณรู้จักสี่เอิร์ลหรือไม่ ครอบครัวของฉันรู้อะไรบางอย่าง ลินวาเนอร์กล่าว แม้ว่าจะมีเพียง ดับเบิลยู เฟย่านเท่านั้นที่รอดชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ในโพกิงโซไซตี้ แต่ก็ยังมีลูกหลานของเผ่าพ่อของฉันในอดีต เนื่องจาก ดับเบิลยู เฟย่านยาพิษพิเศษที่เตรียมไว้ พวกเขาสามารถรับใช้ ดับเบิลยู เฟย่าน ได้หลายชั่วอายุคนเท่านั้นเฟย่านแต่พวกเขาก็รู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่และพวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแจ้งให้ฉันทราบดังนั้นฉันจึงยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในของราชวงศ์ชิงอยู่บ้าง แม้ว่าในนามโพกิงโซไซตี้นอกเหนือจาก ดับเบิลยู เฟย่านแล้วมีสถานะสูงสุดในบรรดาเอิร์ลทั้งสี่ แต่ในความเป็นจริงแล้วการเงินกำลังคนและทรัพยากรของโพกิงโซไซตี้ ล้วนอยู่ในมือของคฤหาสน์ผู้บัญชาการกองทัพที่ห้าและห้าคฤหาสน์ผู้บัญชาการกองทัพโดยไม่มีข้อยกเว้นทุกคนมาจากตระกูลหวู่นั่นคือทายาทของตระกูลดั้งเดิมของหวู่เฟยหยาน อูเฟยหยานนั้นทรงพลังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดกาลและมีสไตล์การแสดงที่โหดเหี้ยมอย่างยิ่งดังนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาจึงสะสมความมั่งคั่งจำนวนมากซึ่งโดยพื้นฐานแล้วจะบริหารโดยตระกูลอู ผู้ภักดีต่ออูเฟยหยาน ขณะที่เธอพูดลินวาเนอร์กล่าวต่อสำหรับสี่เอิร์ลแห่งราชวงศ์ชิงพวกเขาคือฉางเชงโบเจียงงโบ นิ่งยวนโบและจงหยงโบในบรรดาพวกเขาชางเชงโบนั้นแข็งแกร่งที่สุดและดิ้งยูอานโบเป็นคนเดียวผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงที่นายน้อยเห็นก่อนที่ชางเชงโบจะระเบิดตัวเองเจียงงโบ ถูกฆ่าโดยลูกน้องของนายน้อยมาก่อนและชางเชงโบถูกบังคับให้ระเบิดตัวเองจนตายโดยนายน้อยในวันนี้ถ้าดิ้งยูอันโบหากคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสทำลายมันซะ หลังจากพบท่านอ๋องทั้งสี่แล้วสามองค์ก็ถูกพับไว้ในมือของนายน้อย เย่เชนกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าลุงดิ้งยวนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ถ้าเขาตายก็ไม่เป็นไรที่จะพูดถ้าเขายังมีชีวิตอยู่บางทีเขาอาจจะหาโอกาสแจ้ง ดับเบิลยู เฟย่าน ท้ายที่สุดเย่เฉินพยายามลุกขึ้นแต่รู้สึกว่าร่างกายของเขายังไม่สามารถออกแรงได้ ลินวาเนอร์กดไหล่ของเขาอย่างรวดเร็วและพูดว่านายน้อยไม่ต้องกังวลการทำลายตนเองของลุงฉางเซิงนั้นทรงพลังมากไม่รู้ว่าลุงดิ้งยวนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นอกจากนี้แม้ว่าเธอจะรอดชีวิตโดยบังเอิญก็ตาม ต้องเป็นเพราะบาดแผลได้รับบาดเจ็บสาหัสฉันเกรงว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายไปกว่านายน้อยฉันเชื่อว่าจะไม่มีโอกาสรายงาน ดับเบิลยู เฟย่านในอีกไม่ช้านี้ เย่เฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึมเรายังไม่อาจนิ่งนอนใจได้ไม่ว่าเธอจะตายหรือยังมีชีวิตอยู่เราต้องหาเธอให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นเขาก็มองไปที่ลินวาเนอร์และพูดว่าคุณลินโปรดให้ยืมโทรศัพท์มือถือของคุณกับฉันช่วงเวลานี้หุบเขาห่างจากวอนลิววิลล่าไม่กี่กิโลเมตร ฮง ดับเบิลยู Chen Zekai ลี่ยาลินและตระกูลฮีรวมถึงซูรูโอลี่ได้ค้นหาทั่วทั้งหุบเขา ทุกคนค้นหาอยู่นานแต่พวกเขาก็ยังไม่พบที่อยู่ของเย่เชนหัวใจของพวกเขากังวลมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขายังมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอยู่ในใจ ท้ายที่สุดพลังของการระเบิดนั้นยิ่งใหญ่เกินไปและร่างที่อยู่ตรงกลางเห็นได้ชัดว่าเป็นซากของร่างกายมนุษย์หลังจากการระเบิดด้วยการระเบิดที่รุนแรงเช่นนี้มันคงยากที่จะมีชีวิตรอดหากมีคนอื่นอยู่รอบๆแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะรู้ว่าเย่เชนนั้นทรงพลังมากแต่เมื่อเผชิญกับการระเบิดที่ทรงพลังเช่นนี้ไม่มีใครแน่ใจว่าเย่เชนจะรอดจากการระเบิดได้หรือไม่ ตรงกันข้ามกับความรู้สึกที่สิ้นหวังและหนักหน่วงของผู้อื่นลี่ยาลินรู้สึกมีความหวังมากขึ้นหลังจากการค้นหาซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไร้ผล ในเวลานี้ซูรั่วลี่ทรุดลงเล็กน้อยทันใดนั้นเธอก็นั่งลงบนพื้นและร้องไห้เสียงดังซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้อื่นในทันใด ทุกคนรีบไปข้างหน้าเพื่อเอาใจซูรูโอลี่แม้ว่าฮง ดับเบิลยูจะอารมณ์หนักแต่เขาก็เป็นผู้นำและพูดว่าคุณซูอย่ากังวลมากบางทีมาสเตอร์เย่อาจเป็นคนที่โชคดีและมีใบหน้าที่เป็นธรรมชาติ ค่ะมิตซูแม้ว่าตาของ Chen Zekai จะแดงแต่เขาก็ยังพยายามปลอบโยนตราบใดที่มีหลักฐานชัดเจนว่านายน้อยกำลังตกอยู่ในอันตรายก็พิสูจน์ได้ว่ายังมีความหวังสำหรับทุกสิ่ง ซูรัวลี่รู้ว่าพวกเขาทั้งหมดพยายามปลอบโยนเขา แต่ในความเป็นจริงทุกคนไม่สามารถหาที่อยู่ของเย่เฉินได้พวกเขารู้สึกเศร้าและสับสนมากแต่เขาเป็นคนแรกที่ไม่สามารถระงับอารมณ์ของเขาได้ ลี่ยาลินก้าวไปข้างหน้าในเวลานี้และพูดกับทุกคนด้วยใบหน้าที่มุ่งมั่นทุกคนอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปจากมุมมองปัจจุบันฉันคิดว่าคุณเย่มีโอกาสรอดชีวิตสูงมาก ทุกคนตื่นเต้นทันทีและอดไม่ได้ที่จะโพล่งออกมาจริงเหรอ ลี่ยาลินวิเคราะห์อย่างใจเย็น ก่อนอื่นคุณต้องคิดให้ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งเราไม่ควรรู้สึกในแง่ร้ายเพราะเราไม่พบที่อยู่ของเมอร์เย่เป็นเวลานานในทางกลับกันเราควรขอบคุณที่เราไม่พบที่อยู่ของเขาเป็นเวลานาน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลี่ยาลินพูดอีกครั้ง ลองคิดดูสิทุกคนการระเบิดในตอนนี้รุนแรงมากหากเราพบว่าคุณเย่อยู่ที่ไหนที่นี่แม้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ฉันเกรงว่าเขาจะเหลือลมหายใจเพียงลมหายใจเดียวเนื่องจากเราไม่สามารถหาที่อยู่ของเมอร์เย่ และไม่พบศพของเมอร์เย่ดังนั้นนี่จึงพิสูจน์ได้ว่าความเป็นไปได้ที่เมอร์เย่จะหลบหนีอย่างหวุดหวิดนั้นสูงมาก ฮง ดับเบิลยู โพล่งออกมา ผู้ตรวจการลี่มีสิ่งของที่เป็นของมาสเตอร์เย่ที่ศูนย์กลางของการระเบิด สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่ามาสเตอร์เย่อาจอยู่ที่ศูนย์กลางของการระเบิดเมื่อเกิดการระเบิดและเราพบพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ มันไม่ขัดแย้งกันใช่ไหมที่จะไม่มีเงื่อนงำกับมาสเตอร์เย่ เป็นไปได้ไหมว่ามาสเตอร์เย่อาจซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัยในขณะที่เกิดการระเบิดหากเป็นเช่นนั้นทำไมเขาถึงไม่ติดต่อเรา คลัมยาลินพูดอย่างจริงจังฮง ดับเบิลยู คุณติดตามเมอร์เย่มานานแล้วและคุณควรตระหนักถึงวิธีการมากมายของเมอร์เย่ซึ่งเกินความเข้าใจของผู้ใหญ่อย่างพวกเรา ราวกับว่าฉันไม่เข้าใจว่าเหตุใดฉันจึงถูกยิงหลายครั้ง และร่างกายของฉันกลายเป็นรังของแตนแต่มิสเตอร์เย่ยังคงช่วยฉันได้ ดังนั้นเราต้องไม่ใช้สามัญสำนึกในการมองว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้คุณคิดว่าคุณเย่อาจอยู่ใจกลางการระเบิดเมื่อเกิดการระเบิดดังนั้นเขาจึงตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่เปลี่ยนความคิดของคุณ ถ้ามาสเตอร์เย่มีวิธีใดที่สามารถต้านทานการระเบิดได้และในขณะที่เกิดการระเบิดให้นำตัวเองไปอยู่ในเขตปลอดภัยจริงๆฮง ดับเบิลยู ฮงพูดด้วยสายตา ผู้ตรวจการลี่ฉันไม่ต้องการเผชิญหน้ากับคุณและไม่ต้องการร้องเพลงต่อต้านคุณมาสเตอร์เย่มอบชีวิตของฮง ดับเบิลยู ของฉันหากพระเจ้าสามารถทำให้มาสเตอร์เย่ปลอดภัยและมีเสียง ฉันไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของฮง ดับเบิลยู ในที่เกิดเหตุ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮง ดับเบิลยู ก็สำลักและพูดว่าฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของฉันและฉันกลัวว่าอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับมาสเตอร์เย่ ทุกคนพยักหน้าอย่างเข้าใจอันที่จริงทุกคนอยู่ในอารมณ์เดียวกันพวกเขาหวังว่าเย่เชนจะสบายดีแต่พวกเขาทั้งหมดกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาในขณะนี้โทรศัพท์มือถือของฮง ดับเบิลยู ดังขึ้นในทันใด เขาตกใจกับเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์มือถือและโพล่งออกมาสัญญาณถูกปิดกั้นไม่ใช่หรือ Chen Zekai ที่อยู่ด้านข้างกล่าวว่า เฮลิคอปเตอร์ที่รับผิดชอบในการปกปิดเพิ่งกลับมาหากถูกปกปิดเป็นเวลานานผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงจะต้องหาทางร้องเรียนอย่างแน่นอนและจะยิ่งสร้างปัญหามากขึ้นไปอีก โอ้หงหวูบยักหน้าชำเลืองไปที่หมายเลขโทรศัพท์และจำหมายเลขไม่ได้ดังนั้นเขาจึงวางสายโดยตรงเช็ดน้ำตาและพูดว่าหากันต่อไปหลังจากพูดจบโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หงหวูหงุดหงิดอยู่แล้วและเขายิ่งถูกรบกวนจากเสียงโทรศัพท์เขาจึงกดปุ่มรับสายทันทีและโพล่งออกไปคุณไม่สบายคุณโทรมาทั้งคืนคุณเสร็จแล้วใช่ไหม อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เสียงของเย่เฉินดังขึ้นหงหวูทำไมคุณโกรธจัง